ตอนที่ยี่สิบสองค่ะมาต่อกันมันกำลังเข้มข้นค่ะ แล้วใครกันนะที่นามสกุล อัศวกร สำหรับนักธุรกิจ แต่ เราก็รู้แล้วนะคะว่าคือคนในครอบครัวของพระพายนั่นแหละ เพราะว่าภาคินรู้ แต่ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับนักธุรกิจท่านนี้กันนะ อย่างคุณสรวิทย์ ไปมาต่อกันค่ะ ตอนที่ยี่สิบสอง อะ อะ อะไรนะ อัศวกรงั้นเหรอ ทั้งภาคินแล้วก็สรวิทย์ต่างพูดออกมาพร้อมกันค่ะ ทำให้จี ถึงกับมองอย่างงงๆ ส่วนภาคินกับสรวิทย์ก็หันมามองหน้ากันทันที เออ คุณรู้ คุณ คุณอารู้จัก เหรอคะ หญิงสาวก็ถามขึ้น สรวิทย์ก็มีสีหน้าเครียดๆเล็กน้อยค่ะ ก็รู้จักนามสกุลนะ แต่ไม่แน่ใจว่านามสกุลจะแค่ซ้ำกันหรือเปล่า สรวิทย์ก็เลยตอบกลับ อ๋อค่ะ แล้วเรื่องเอกสารที่จีเอามา คุณอามีอะไรจะเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ หญิงสาวก็ถามออกมาค่ะ สรวิทย์ได้แต่ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะคุยเรื่อง งานกับหญิงสาวต่ออีกเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่ทั้งสองจะลากลับค่ะ นายรู้จักคนที่นามสกุลอัศวกรด้วยเหรอภาคิน จีก็ถามออกมาอย่างสงสัยค่ะ เมื่ออยู่ในลิฟต์ เพราะตอนนั้นภาคินก็เรียกชื่อนี้ ก็เรียกนามสกุลนี้ อืม ก็คุ้นๆ ภาคินก็เลยบอกปัดๆไปค่ะว่าแค่คุ้นๆ ซึ่งจริงๆแล้วภาคินจำได้แม่นเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นนามสกุลของพระพาย และตาของพระพายก็ชื่อว่าประกอบด้วย คุณประกอบ อัศวะ อิศวกร พูดง่ายๆว่าเรื่องที่ดิน ที่เขาได้ยินตาของพระพายบ่นก็คือที่ดินที่พ่อของเขา กับพ่อของจีเป็นนายหน้าเพื่อควานซื้อให้กับสรวิทย์อีกทีหนึ่ง ภาคินกับจีก็กลับมาที่รถค่ะตอนนี้ ภาคินก็ขับรถออกจากบริษัทของคุณสรวิทย์ในทันที เดี๋ยวนายต้องพาเด็กปีหนึ่งไปรับน้องที่อ่าวมะนาวใช่ไหม จีก็ถามขึ้น อืม ภาคินก็ตอบกลับ มือก็กดโทรศัพท์ไปด้วย อยากไปด้วยจัง ฉันอยากไปทะเลอ่ะ จีนางก็พูดขึ้น จะไปทำไม ฉันไปรับน้อง ไม่ได้ไปเที่ยว ภาคินก็พูดกับเสียงเรียบๆ ก่อนจะกดโทรศัพท์ออกไปหาคนรักโดยมีจีนั่งมองด้วยความอยากรู้ แต่ภาคินก็ต้องขมวดคิ้วและกดโทรซ้ำเพราะพระพายไม่ยอมรับสายค่ะ เป็นอะไรน่ะ เป็นอะไรนะ ภาคินนางก็บ่นขึ้นค่ะ โทรหาใครหรอคิน จีก็ถามขึ้น ภาคินก็เลยหันมามองหน้าจีเล็กน้อย โทรหาพระพายน่ะ ภาคินก็ตอบออกมาตรงๆค่ะ ทำให้หญิงสาวถึงกับนิ่งเงียบไปเลย ทำไมช่วงนี้นายตามติดน้องจัง จีก็เลยพูดออกมา ภาคินก็เลยวางโทรศัพท์ลงบนตักตัวเองเมื่อเห็นว่าพระพายไม่รับสายแน่ๆ ความจริงช่วงนี้พระพายอ่ะน่าจะพักกลางวันแล้ว และน่าจะรับสายของเขาได้ ทำให้ภาคินรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ แฟนฉันทั้งคนจะไม่ให้ตามติดได้ไง ภาคินก็พูดออกมาเสียงจริงจัง ทำให้จีถึงกับชะงักหน้าซีดเลยค่ะ นายว่าอะไรนะคิน นายกับพระพาย หญิงสาวก็ถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ฉันบอกว่า ฉันก็ต้องตามติดสิ แฟนฉันทั้งคน คือฉันว่าจะบอกเธอหลายวันแล้วแหละ ฉันกับพระพายคบกันแล้วนะ ภาคินก็พูดออกมาเหมือนเป็นเรื่องปกติ นายพูดเล่นใช่ไหมคิน น้องเขาเป็นผู้ชายนะ จีก็ถามพร้อมกับหัวเราะออกมาเจือนๆ ทั้งๆที่หญิงสาวเคยเห็นตอนที่พระพายป้อนข้าวให้ภาคิน ตอนที่อยู่ในร้านชาบูแล้วค่ะ แล้วไง ฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ ภาคินก็ตอบกลับมาค่ะ ทำให้หญิงสาวก็นั่งเงียบไป สีหน้าก็เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย นายคิดอะไรอยู่อะภาคิน ป๊าม้านายรับเรื่องนี้ไม่ได้แน่ๆ นายอยากทะเลาะกับป๊านายอีกงั้นเหรอ จีก็ถามด้วยความรู้สึกร้อนรน ฉันก็ทะเลาะกับเขามาตลอดอยู่แล้ว ภาคินก็พูดฟีลแบบฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ฉันว่านายกำลังจะหลงผิดแน่ๆ นายคิดอะไรของนาย ทำไมนายไม่เห็นแก่หน้าป๊าม้านายบ้างล่ะ แล้วอีกอย่างนายก็รู้ว่าบ้านนายกับบ้านฉัน เอ่อ หญิงสาวก็พูดออกมาเรื่อยๆค่ะ ฟีลจะบอกว่า คือผู้ใหญ่อะ คือแบบฟีลแบบอยากให้สองคนนี้คบกันอะไรประมาณเนี้ย นั่นมันเป็นความต้องการของผู้ใหญ่ เธอก็น่าจะรู้นะจี ภาคินก็พูดดักออกมาทำให้หญิงสาวถึงกับชะงักกึกเลยค่ะทุกคนตอนนี้ เธอรู้ดีไม่ใช่เหรอจี การที่ผู้ใหญ่ต้องการให้เราสองคนแต่งงานกัน มันเป็นเพราะเหตุผลทางธุรกิจ ถ้าเธออยากจะรวมธุรกิจของทั้งสองบริษัทเข้าด้วยกัน เธอก็แต่งงานกับพี่กรณ์ก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นฉัน ภาคินก็พูดออกมาตรงๆตามที่ตัวเองคิด แต่ป๊าม้านายอยากให้ฉันแต่งกับนาย ไม่ใช่กับพี่กรณ์ หญิงสาวก็พูดออกมาอีกด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ถ้ามันไม่มีความรู้สึกรักหรือชอบเข้ามาร่วมด้วยอะ แต่งกับใครก็เหมือนกันนั่นแหละ ภาคินก็บอกออกมาอย่างไม่รักษาน้ำใจเลยค่ะ เพราะหญิงสาวเองก็รู้มาตลอดว่าภาคินไม่ได้คิดอะไรกับตัวเอง แล้วนายคิดว่าฉันไม่รักนายงั้นเหรอภาคิน จีก็บอกออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ภาคินก็หันมามองหน้าเพื่อนสมัยเด็กของตัวเองเล็กน้อย คิดใหม่ได้นะจี ว่ามันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า <coughs> ภาคินก็พูดออกมา ก่อนจะขับรถต่อ ซึ่งหญิงสาวก็จะสะอื้นเบาๆเลยค่ะ ภาคินก็ไม่คิดจะปลอบนะคะ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ภาคินไม่ได้คิดถึงเรื่องของจีที่กำลังจะร้องไห้เลยนะสักนิดค่ะทุกคน แต่นางกำลังคิดถึงเรื่องของพระพายอยู่ ว่าทำไมแฟนไม่รับโทรศัพท์ จนกระทั่งขับรถมาส่งจีที่มหาลัย จีอ่ะ <coughs> ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกนะคะ แล้วจีก็เดินลงจากรถด้วยน้ำตา ดวงตาที่แดงก่ำ ภาคินก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะขับรถไปที่หน้าตึกคณะของพระพาย ตอนนี้พระพายคงขึ้นเรียนไปแล้ว <coughs> กว่าจะเลิกก็คงจะเย็น ภาคินต้องไปให้ถึงอ่าวมะนาวก่อนจะมืดด้วย <sighs> ไปถึงแล้วค่อยโทรหาละกัน ภาคินก็พูดพึมพำ เพราะว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องทำก่อนค่ะ ก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่รอพระพายได้ เด็กดื้อเอ้ย ทำให้พี่กระวนกระวายแค่ไหน รู้บ้างไหมเนี่ย ภาคินก็บ่นบ่นบ่นออกมาอีกค่ะ ก่อนจะขับรถออกจากมหาลัย เพื่อตรงไปยังอ่าวมะนาว ประจวบคีรีขันธ์ และแล้วฝั่งของพระพายค่ะ เมื่อเลิกเรียนพระพายก็กลับพร้อมกับกราฟ แล้วทั้งสองก็ขึ้นรถประจำทางไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าโจก็ไปค่ายรับน้องไง เมื่อถึงช่วงพักกลางวันค่ะ พระพายก็เห็นเบอร์ของภาคินที่โทรเข้ามา แต่พระพายไม่อยากรับสาย เรื่องของจียังคงวนเวียนอยู่ในหัวของพระพาย พระพายรู้สึกเหมือนตัวเองอะเข้าไปเป็นมือที่สาม อย่างบอกไม่ถูก เป็นไงบ้างพระพาย กราฟก็ถามขึ้นเมื่อทั้งสองลงรถประจำทาง เวียนหัวนิดหน่อยนะกราฟ อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเลย พระพายนั้นก็บอกกลับ อาจจะเป็นเพราะว่าพระพายอะคิดมากเรื่องของภาคินด้วยแหละ แล้วอากาศบนรถ <laughs> ประจำทางอะในช่วงเย็นๆก็ไม่ค่อยดีเพราะคนแน่นมาก ก็เลยทำให้พระพายอะเวียนหัว งั้นแยกกันตรงนี้ละกัน เดี๋ยวเราจะกลับห้องแล้ว กราฟก็เลยพูดขึ้น เราเดินข้ามไปด้วย ว่าจะไปหาพี่ๆที่เซเว่นสักหน่อย พระพายนางก็บอก เพราะคิดว่าจะไปซื้อของอะไรในเซเว่นกิน แล้วก็ซื้อยาแก้ปวดหัวมากินด้วย กราฟก็พยักหน้ารับค่ะ ก่อนจะเดินไปพร้อมกัน โดยที่กราฟ <laughs> ก็เดินคุยโทรศัพท์กับโจไปด้วย พระพายก็มองกราฟด้วยสายตาเศร้าๆ พลางคิดถึงภาคิน ว่าป่านเนี้ยคงกำลังขับรถอยู่แน่ๆเลย เมื่อเดินมาถึงหน้าคอนโดของกราฟพระพายก็ขอตัวเดินแยกไปที่เซเว่นค่ะ เซเว่นยินดีต้อนรับครับ อ้าวพระพาย เสียงทักของยะก็ดังขึ้น เมื่อเห็นพระพายเดินเข้ามา พระพายก็ยิ้มอ่อนๆส่งไปให้ เป็นอะไรหน้าซีดๆ สา คนที่อยู่ในเซเว่นอีกคนนึงก็ทักขึ้นนะนะคะทุกคน <coughs> ปวดหัว เวียนหัวนะพี่สา ก็เลยจะมาหาซื้อยาสักหน่อย พระพายนั้นก็ตอบกลับค่ะ ยะก็เลยยกหลังมือมาอังตรงหน้าผากของพระพายทำให้พระพายนี่ผะเล็กน้อยค่ะ ไม่สบายหรือเปล่า ยะก็ถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าหรอกครับ พอดีอากาศบนรถประจำทางมันไม่ค่อยถ่ายเท ผมเลยมึนๆหัว แล้วจะเอาอะไรบ้าง ยะก็ถามขึ้น พระพายจึงเดินไปหยิบยาตรงชั้นวางหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็เดินไปหยิบขนมกับนมมาจ่ายเงิน เพื่อไปกินรองท้องที่หอ ยะเดินไปส่งพระพายหน่อย เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไป สาก็พูดขึ้น ไม่เป็นไรพี่สา ผมอะเดินไปเองได้ครับ ไม่ได้อาการหนักขนาดนั้น พระพายนั้นก็ตอบกลับและรู้สึกขอบคุณรุ่นพี่ในร้านมากๆเลย ทั้งๆที่มาทำงานได้ไม่เท่าไหร่ แต่ทุกคนก็เอาใจใส่พระพายเหมือนน้องชายคนหนึ่ง แน่ใจนะ ยะก็ถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงแหละค่ะ ครับ อีกอย่าง <coughs> พี่ยะทำงาน ผมไม่อยากจะกวนเวลาทำงานของพี่ด้วย พระพายก็พูดขึ้น ยะก็มองหน้าพระพายนิ่งๆค่ะ คืนนี้พี่เลิกงานสองทุ่มอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินด้วยกันดี พี่เอง
ไปดู
พายด้วย เผื่อเป็นอะไรขึ้นมา ยิ่งอยู่คนเดียวด้วยนี่ ยะก็พูดขึ้น พระพายก็นั่งคิดก่อนจะพยักหน้ารับค่ะ ก็ได้ครับ งั้นถ้าพี่ยะจะเดินไปก็โทรหาผมก่อนนะ พระพายก็เลยพูด ยะนี่ยิ้มอย่างดีใจเลยค่ะ งั้นเดินกลับดีๆนะ เจอกันสักตอนสองทุ่ม ยะก็เลยพูดขึ้น พระพายก็พยักหน้ารับค่ะ แล้วก็เดินออกจากร้านเพื่อกลับหอ พระพายนั้นก็เดินไปที่หอพักตัวเองอย่างหมดแรงสุดๆ พอเข้าไปหอก็ปิดประตู ล้มตัวลงนอนด้วยความเพลีย นอกจากเพลียจากการเดินทางที่กลับมาหอแล้ว ก็เพลียที่ต้องคิดเรื่องของภาคินกับจีด้วย พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็ได้แต่ถอนหายใจ ตูด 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 เสียงโทรศัพท์ของพระพายก็ดังขึ้นอีก ขณะที่พระพายกำลังจ้องหน้าจออยู่พอดี ทำให้พระพายถึงกับสะดุ้งค่ะ เมื่อเห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของภาคิน ทีแรกพระพายนั้นก็ลังเลเล็กน้อยแหละนะทุกคน ก่อนจะกดรับสาย เพราะห้ามความรู้สึกที่อยากจะได้ยินเสียงของภาคินไม่ได้ ครับพี่ภาคิน ทำไมเมื่อกลางวันไม่รับสายพี่ เสียงดุๆของภาคินก็ดังขึ้นค่ะ ทำให้พระพายนี่ใจสั่นไม่น้อยเลย คือพายปิดเสียงไว้นะครับ เลยไม่รู้ว่าพี่ภาคินโทรมา ขอโทษที่โกหกนะครับ นางก็คิดในใจอะนะ ด้วยความรู้สึกผิด จริงๆนางได้ยิน นางเห็น แต่นางไม่รับ พี่ไม่ชอบคนโกหกนะพระพาย พระพายถึงกับสะดุ้งอีกครั้งค่ะ เมื่อภาคินพูดกลับมาเหมือนรู้ว่าพระพายคิดอะไรอยู่ พายเปล่า แล้วนางก็ตอบกลับไปแบบไม่เต็มเสียงแหละค่ะ แล้วนี่อยู่ไหน ภาคินก็ถามขึ้น อยู่ห้องครับ กำลังจะกินยานอน ไม่สบายหรือเปล่า ภาคินนางก็พูดขึ้นเสียงเครียด เพราะไม่อยากจะให้พระพายไม่สบายตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยแบบนี้ เปล่าหรอกครับ พายมึนหัวนิดหน่อยวันนี้บนรถประจำทางคนเยอะไปหน่อย คือนางก็บอกเรื่องนี้ไป แต่นางไม่ได้บอกเรื่องที่ตัวเองอะคิดมากเรื่องระหว่างภาคินกับจีอะนะ จริงๆเลยนะเราอะทำให้พี่เป็นห่วงอยู่เรื่อย งั้นหาอะไรกินรองท้องแล้วกินยานอนพักซะ ครับ แล้วนี่พี่ภาคินถึงแล้วเหรอครับ ยังหรอกพี่ขับรถอยู่ ใกล้จะถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวสักประมาณสองสามทุ่มพี่จะโทรหาอีกทีนะ แล้วต้องรับสายพี่ด้วย รู้ไหม ครับ พระพายนางก็ตอบกลับไปเสียงแผ่ว ก่อนที่ภาคินจะวางสายไปนะคะ พระพายนางรู้สึกดีขึ้นมานิดค่ะ เมื่อได้ยินเสียงของภาคิน แล้วนางก็ลุกขึ้นมากินขนมปังกินนมแล้วกินยา แล้วก็กลับมานอนต่อทั้งชุดนักศึกษาแหละ แล้วก็เผลอหลับไปด้วยความที่นางเพลียค่ะ ฝั่งทางด้านภาคินนะคะ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไอ้บาว ภาคินก็ทักเพื่อนขึ้น เมื่อหิ้วกระเป๋าลงจากรถ แล้วบาวก็เดินเข้ามาหา อืม เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ให้เด็กๆมันพักผ่อนกันไปก่อน พรุ่งเนี้ยค่อยร่วมกิจกรรม ว่าแต่มึงไม่ได้พาพระพายมาด้วยเหรอวะ <coughs> บาวก็ถามขึ้นยิ้มๆในขณะที่ภาคินเดินไปยังบ้านพัก พรุ่งเนี้ยพายนัดทำรายงานกับเพื่อน ภาคินก็ตอบเสียงนิ่ง มึงก็เลยอารมณ์เสียใช่ไหมล่ะ ที่น้องมากับมึงไม่ได้ <laughs> บาวก็แซวขึ้น รู้ดีนะมึง ภาคินก็พูดขึ้นสั้นๆ ก่อนจะพากันเดินเข้าไปที่บ้านพักค่ะ ซึ่งห้องพักของภาคินกับบราวจะอยู่หลังเดียวกันแต่คนละห้อง เพราะภาคินสั่งจองพิเศษด้วยเงินส่วนตัว เพราะตอนแรกคิดว่าจะพาพระพายมาด้วย นางก็เลยแบบ อ่า สั่งห้องส่วนตัว เออ ไอ้บาว กูบอกเรื่องของกูกับพระพายให้จีรู้แล้วนะ ภาคินพูดขึ้น บาวนี่ถึงกับแบบสตัน สตันนิ่งอะ จริงเหรอวะ แล้วจีว่ายังไงบ้าง มึงคิดว่าว่าไงล่ะ ภาคินก็ถามเพื่อนตัวเองกลับไป กูว่าเขาต้องเสียใจมากแน่เลยว่ะ บาวก็พูดขึ้น ภาคินจึงพยักหน้ารับค่ะ ก็ร้องไห้นั่นแหละ ภาคินพูดขึ้นพร้อมกับนอนแผ่ลงบนเตียงกว้างด้วยความเมื่อยจากการขับรถ แล้วมึงทำไงวะ บาวก็ถามต่อ ภาคินนั้นก็เลยส่ายหน้า ไม่ได้ทำไง กูก็ปล่อยให้ร้องไป จะให้กูทำอะไรได้วะ กูก็เคยพูดบอกแล้ว ว่าเป็นได้แค่เพื่อนกัน ภาคินก็บอกออกมาเสียงติดเครียดนิดๆค่ะ มึงนี่แม่งใจดำว่ะ เขารักมึงนะเว้ย บาวก็ว่าแบบไม่จริงจังนะคะ เพราะรู้สึกเห็นใจทั้งจีและภาคินแหละ พอรู้ว่าเพื่อนของตัวเองก็ไม่ได้รักจีแล้วก็ไม่เคยให้ความหวังจีสักหน่อย <sighs> แต่กูรักพระพาย กูไม่ใช่คนดี ไม่ใช่พระเอก ที่จะต้องมาคอยปลอบใจหรือยื้อเวลาให้จีรู้สึกดี จนทำให้กูกับพระพายจะต้องมีปัญหากันหรอกนะ กูก็เป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเหมือนกัน ภาคินก็พูดออกมา บาวเป็นเพื่อนคนเดียวเลยค่ะที่ภาคินคุยยาวๆหรือระบายอะไรแบบนี้ด้วย แต่ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นักอะค่ะ เพราะภาคินจะชอบแบบเก็บไว้คนเดียว เออเออ กูว่าเดี๋ยวจีก็คงทำใจได้เองแหละ แต่คงต้องใช้เวลาหน่อย บาวก็เลยพูดขึ้น เพราะในเมื่อเพื่อนอะไม่คิดจะสนใจในเรื่องนี้ เขาก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งมากเกินไปอยู่แล้ว ไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะวะ มึงคงยังไม่ได้กินอะไรมาละสิ บาวก็เลยพูดชวน ภาคินก็พยักหน้ารับค่ะ ก่อนจะพากันออกไปข้างนอกเพื่อหาข้าวกิน และหลังจากหลับไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น พระพายนั้นก็ตื่นมาอีกสองทุ่มครึ่ง ด้วยเสียงโทรศัพท์จากยะที่โทรเข้ามาค่ะ ยะก็โทรมาบอกว่าเลิกงานแล้วนะ กำลังเดินไปหา พระพายนั้นก็เลยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า พอได้นอนพักมันก็รู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้น แล้วนางก็หยิบโทรศัพท์มาดู ก็ยังไม่เห็นว่าภาคินจะโทรเข้ามา นางจึงเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วลงไปที่หน้าหอเพื่อไปเจอกับยะค่ะ อ้าวพี่ยะมารอนานไหมครับ ทำไมไม่โทรขึ้นไปตามผมล่ะ เมื่อลงมาเจอยะนั่งรออยู่ที่เก้าอี้หน้าหอ นางก็พูดถามขึ้นนะนะ ตามสไตล์พระพายแหละ <coughs> พี่รู้ว่าเดี๋ยวพระพายก็ต้องลงมา เลยไม่อยากจะเร่ง เป็นไงบ้าง นอนพักแล้วดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วล่ะครับ แล้วนี่พี่ยะ จะกินอะไรดีอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไหม พายจะได้กินอะไรร้อนๆ ยะก็พูดขึ้นอย่างเอาใจ พระพายก็พยักหน้ารับทันทีค่ะ เพราะนางกำลังอยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพอดี แล้วทั้งสองจึงพากันเดินมาที่หน้าปากซอยทางเข้าหอพักของพระพาย เมื่อมาถึงร้านก็สั่งก๋วยเตี๋ยว แล้วทั้งสองก็นั่งคุยกันกินกันไปเรื่อยๆ ช่วงเนี้ย เรียนเป็นยังไงบ้าง ยะก็ถามขึ้น เพราะไม่ค่อยได้คุยกับพระพายเท่าไหร่ <coughs> ก็ยังยุ่งๆอยู่กับกิจกรรมรับน้องนะครับ ตูดตูดตูดยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันมากค่ะ โทรศัพท์ของพระพายก็ดังขึ้น พระพายก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็ยิ้มอ่อนๆ ทำให้ยะก็นิ่งไปนิดค่ะ เมื่อเห็นแววตาของพระพาย ยามที่มองชื่อคนที่โทรเข้ามายะนางก็นั่งเงียบๆ ให้พระพายรับโทรศัพท์ไปก่อน <coughs> ครับ พี่ภาคิน เสียงเรียกชื่อของอีกฝ่ายทำให้ยะต้องถอนหายใจออกยาวๆเลยค่ะ พี่โทรมาปลุกหรือเปล่า ภาคินก็ถามขึ้น เปล่าหรอกครับ พายตื่นแล้วพอดีออกมาหาอะไรกินหน้าปากซอย แล้วพี่ภาคินถึงนานแล้วเหรอครับ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ออกไปกินข้าวกับไอ้บาว แล้วก็กลับเข้ามาสักพักละ ภาคินก็พูดออกมา พอดีพอดีเลยค่ะทุกคน กับที่ก๋วยเตี๋ยวถูกมาเสิร์ฟให้พระพายกับยะ พายกินก่อนไหม เดี๋ยวหายร้อน เสียงยะก็พูดขึ้น อ๋อครับ พระพายก็ตอบรับ แล้วแน่นอนค่ะ ปลายสายก็สวนขึ้นทันที เสียงใครอะ อะอะไรนะครับ พระพายนางได้ยินไม่ถนัดเลยถามกลับไปอีกครั้ง อยู่กับใคร ภาคินนั้นก็ถามอีกค่ะ พระพายรู้สึกหวั่นๆกับน้ำเสียงของภาคินแบบนี้มากๆเลยทุกคน พี่ยะครับ พอดีมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน พระพายก็ตอบพร้อมกับมองหน้ายะเล็กน้อย แล้วภาคินนั้นก็เงียบไปค่ะ ทำให้พระพายรู้สึกไม่ดีเลย พี่ภาคินเป็นอะไรหรือเปล่าครับ โกรธอะไรพายหรือเปล่า พระพายก็ถามกลับ พานจะกินอะไรไม่ลงเลยทีนี้ ยะเองก็นั่งฟังคำพูดของพระพายแล้วรู้สึกเจ็บแปลบแปลบในใจ สงสารเหมือนกันนะเนี่ย <sighs> พี่ไม่ได้โกรธ แต่พี่ห่วง ภาคินนั้นก็บอกกลับมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำให้พระพายชะงักหน้าขึ้นสีเลยค่ะ กับคำว่าห่วง พี่กลับไปเมื่อไหร่ เราโดนทำโทษแน่พระพาย ตอนนี้กินไปก่อน กินเสร็จกลับห้องเมื่อไหร่โทรหาพี่ด้วย ภาคินก็พูดแก้มคำสั่งเลยค่ะ พายไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมพี่ภาคินจะต้องทำโทษพายด้วยล่ะ พระพายนั้นก็ถามกลับด้วยความอยากรู้ โดยไม่รู้เลยว่าทำให้ยะรู้สึกยังไงบ้าง กลับไปค่อยคุยกัน กินไปก่อนครับ กินเสร็จกลับห้องเลยนะ ห้ามไปที่อื่นต่อ ภาคินก็พูดทิ้งท้ายอีกครั้งค่ะ พระพายก็รับคำอย่างจำยอม ก่อนจะวางสายไป พระพายนั้นจึงมาปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามตัวเองต่อ รุ่นพี่ที่พายไปทำงานด้วย โทรมาเหรอ ยะก็ถามขึ้น พระพายถึงกับชะงักไปนิดค่ะ ไม่แต่ไม่ได้บอกยะนะคะ ว่าเป็นแฟนกัน ครับ พระพายนั้นก็ตอบสั้นๆ เพราะคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องประกาศบอกใครว่าเป็นแฟนกับภาคิน นอกจากจะมีคนถาม ยะเองก็ไม่ได้ถามด้วย แล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆกันนะคะสองคน ไม่อร่อยหรอคะพี่ยะ พระพายก็ถามขึ้นอย่างแปลกใจเพราะเหมือนยะจะนั่งเอาช้อนคนๆชามก๋วยเตี๋ยวมากกว่ากิน เปล่าหรอกพี่รู้สึกกินไม่ค่อยลงนะ ยะก็ตอบพร้อมกับยิ้มฝืนๆค่ะ ไม่สบายหรือเปล่าครับ ยะก็ถามขึ้นอย่างเป็นไม่สบายหรือเปล่าครับพระพายนั้นก็ถามยะนะคะ พอยะเป็นเหมือนพี่ชายของพระพายในความรู้สึกของพระพายนะ ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันได้ไม่นานก็ตาม พี่สบายดี คงเหนื่อยจากงานมากไปหน่อยละมั้ง ยะก็ส่งยิ้มอ่อนๆออกมาให้ค่ะ เพื่อไม่ให้พระพายเป็นห่วง พระพายจึงพยักหน้ารับก่อนจะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตัวเองต่อ แล้วภาพก็ตัดไปฝั่งภาคินบ้างค่ะทุกคน เป็นอะไรของมึงวะ ไอ้คิน บ่าวก็ทักขึ้น เมื่อเดินออกมาดูดบุหรี่หน้าห้องพักแล้วพบว่าภาคินนั่งหน้าเครียดอยู่ที่เก้าอี้ พายไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับผู้ชายคนอื่นวะ ภาคินก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง คิ้วขมวดเข้าหากันอย่างขัดใจ <laughs> ไปกินกับใครวะ บ่าวก็ถามขึ้นอย่างขำๆ รุ่นพี่ที่เคยทำงานที่เซเว่นด้วยกัน ภาคินก็ตอบกลับอย่างเซ็ง ถ้าไม่ติดว่ากูจะต้องรับผิดชอบดูแลกิจกรรมพรุ่งนี้ กูจะขับรถกลับคืนนี้เลย ภาคินก็พูดขึ้น พระพายเนี่ยนะเก่งชิบเลย ทำให้คนนิ่งๆเย็นชาแบบมึงร้อนรนจะเป็นบ้าขนาดนี้ <laughs> บ่าวก็พูดขึ้นตามที่ตัวเองคิดนะคะ เพราะไม่เคยเห็นเพื่อนของตัวเองเป็นแบบนี้มาก่อนจริงๆ กูคงจะบ้าจริงๆนั่นแหละ ภาคินก็พูดออกมาเสียงแผ่ว จริงๆแล้วอ่ะ คือด้วยความที่ภาคินอ่ะจริงจังกับพระพายมาก จนตัวเองคิดไม่ถึงเลยว่าจะรู้สึกรักพระพายได้มากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าพระพายอ่ะจะยังไม่มั่นใจในความรักของภาคินสักเท่าไหร่นะคะ ภาคินอ่ะอยากจะให้พระพายมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้ มั่นใจว่าเขาจะรักและจริงจังกับพระพายคนเดียว เด็กน้อยของเขายังคงคิดมากทั้งเรื่องที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน ทั้งเรื่องคนใกล้ชิดของภาคิน และยังคงคิดเองว่าตัวเองอ่ะยังไม่ดีพอสำหรับภาคิน หารู้ไหมว่าภาคินเองก็กลัวว่าพระพายจะคิดว่าเขาไม่ดีพอสำหรับพระพายเหมือนกัน กูว่ามึงไปนอนเฮ้อะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าพาน้องไปวิ่งอีก บ่าวก็เลยพูดขึ้น มึงนอนก่อนเลย กูรอพระพายโทรกลับมาแป๊บหนึ่ง ภาคินก็พูดขึ้น บ่าวจึงได้แต่ส่ายหน้าแล้วเดินกลับบ้านพัก ขอบคุณพี่ยามากนะครับที่เดินมาส่ง พระพายก็พูดกับยายิ้มยิ้ม เพราะจริงๆแล้วอ่ะยาจะกลับหอของยาเลยก็ได้ แต่เดินมาส่งพระพายก่อน ไม่เป็นไร เอาไว้เราไปกินข้าวด้วยกันอีกนะ ยาก็พูดพูดขึ้นเสียงแผ่วๆ ครับ ยังไงพี่ยาก็โทรบอกผมก่อนนะ เผื่อผมติดธุระ ครับ ฝันดีนะ ยาก็บอกกลับค่ะ คำว่าฝันดีนะของยาไม่ได้ทำให้พระพายรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ เหมือนเป็นคำพูดทั่วๆไปอ่ะ ซึ่งต่างจากภาคินมากๆเลย ถ้าได้ยินจากปากของภาคิน พระพายจะรู้สึกเหมือนตัวเองลอยๆ หัวใจมันเต้นแรงด้วยความสุข คนละเรื่องเลยค่ะ ฝันดีเช่นกันนะครับ พระพายก็ตอบกลับ ก่อนจะเดินเข้าไปในหอ ซึ่งยะก็ได้แต่ยืนมองพระพาย หายเข้าไป ถึงเดินกลับไปที่หอของตัวเอง พระพายก็ขึ้นไปบนห้องแล้วโทรหาคนรักทันที ตามที่คนรักได้บอกเอาไว้ กินเสร็จแล้วเหรอ เสียงของภาคินก็ถามขึ้นทันทีค่ะ ครับ เพิ่งกลับถึงห้อง พระพายก็บอกกลับ แล้วพี่ภาคินไม่นอนพักล่ะครับ ขับรถไปตั้งไกล พระพายก็บอกออกมาด้วยความเป็นห่วง พี่ห่วงเด็กดื้อนะ ภาคินก็พูดขึ้น ใครดื้อ พายไม่ดื้อนะครับ พระพายนั้นก็พูดพร้อมกับยิ้มอ่อนๆออกมาค่ะ ไม่เคยฝันเลยว่าตัวเองจะมีโมเมนต์นั่งคุยโทรศัพท์กับคนรักแบบนี้ ทั้งดื้อทั้งโกหก กลับไปคราวนี้มีเรื่องคุยกันยาวแน่ๆครับ ภาคินก็พูดออกมา ทำให้พระพายถึงกับนิ่งไปนิดค่ะ พี่ภาคินน่ะ พระพายก็เรียกคนรักเสียงอ่อยๆเลยค่ะ คือแบบพี่ภาคินน่ะ อะไรประมาณนี้ทุกคน ไม่ต้องทำเสียงแบบนี้นะ พี่ไม่สงสารหรอก เตรียมตัวไว้ได้เลย ภาคินก็พูดขึ้น เพราะเขารู้ว่าพระพายโกหกเขาเรื่องที่ไม่ได้รับโทรศัพท์เมื่อตอนกลางวัน แล้วพรุ่งนี้พี่ภาคินต้องทำอะไรบ้างอะ พระพายก็เลยชวนเปลี่ยนเรื่องค่ะ ซึ่งภาคินก็รู้ว่าพระพายทำเป็นชวนเปลี่ยนเรื่องไปงั้นแหละ ก็คงต้องดูแลเรื่องการรับน้องให้อยู่ในขอบเขตนี่แหละ แต่ตอนตีห้าต้องพาน้องๆออกไปวิ่งสักหน่อย ภาคินก็พูด อ่า งั้นพี่ภาคินต้องรีบนอนนะครับ เดี๋ยวต้องตื่นแต่เช้าอีก ไม่อยากคุยกับพี่เหรอ ภาคินก็แกล้งถาม อยากคุยครับ แต่พายอยากให้พี่ภาคินพักผ่อน ภาคินได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มจนหูฉีกอะทุกคน พรุ่งนี้ไปทำรายงานกับเพื่อนใช่ไหม ภาคินก็พูดขึ้น ครับ ที่คอนโดของพี่ภาคินนั่นแหละ เพราะว่าจะไปรวมตัวกันที่ห้องของกราฟ อืม งั้นพายก็แวะเข้าไปดูห้องของเราด้วยนะ ภาคินก็พูดขึ้นค่ะ ทำให้พระพายถึงกับหน้าขึ้นสี เพราะคำว่าห้องของเรา ห้องของเรา เข้าใจคำว่าห้องของเราไหมครับ ภาคินเหมือนจะรู้อะค่ะ ว่าพระพายกำลังเขินกับคำคำนี้นางก็เลยย้ำกลับมาอีก พระพายนี่นั่งเอามือบิดหมอนจนแบบเขินจนหมอนจะจะขาดอะค่ะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้แอดก็แก้มจะแตกแล้วนะคะ พูดไปก็แก้มจะแตกเพราะว่าเขินเหมือนกัน ฉันอยากมีภาคินเป็นของตัวเองทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ